สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีเปิดงานถนนสายวัฒนธรรมบ้านสานใจพนัสนิคม โครงการยกระดับให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่มีคุณภาพระดับนานาชาติ กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีชุมชนจังหวัดชลบุรีครับ ที่ลานวัฒนธรรมหน้าวัดเกาะแก้วนครสวรรค์ชุมชนย่อยที่หนึ่งตำบลพนัสนิคมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี นางปริดาพันโชติในอำเภอพนัสนิคมเป็นประธานในการเปิดงานถนนสายวัฒนธรรมบ้านสานใจพนัสนิคม โครงการยกระดับให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่มีคุณภาพระดับนานาชาติ กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม วิถีถิ่น วิถีชุมชน จังหวัดชลบุรี การจัดงานครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญของจังหวัดชลบุรี ในการยกระดับให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่มีคุณภาพระดับนานาชาติ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นก็มีการกำหนดจัดงานนะครับ สาม ครั้งในทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิการะหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานก็จะมีการจัดตลาดวัฒนธรรม การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม มีการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม การแสดงคอนเสิร์ตของศิลปิน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับภายในงานจะได้พบกับของอร่อยสินค้าคุณภาพจากพี่น้องชาวพนัสนิคมกว่า ห้าสิบ ร้านค้า และมีการแสดงเองกอครับ หนึ่งในการแสดงทางวัฒนธรรมของชาวพนัสนิคม สนุกกับการเล่นพื้นบ้านอย่างการทายโจ๊กครับ การละเล่นเฉพาะถิ่นของพนัสนิคม เป็นความบันเทิงที่รอทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะครับ